นี่ผมก็อยู่ในเกม
โอ๊ะ
Minecraft ที่มีชื่อว่า
ไปทำไม
เอ้ย ผมก็อยู่ในเกม Minecraft เอาตัวรอดนะครับ EP 1
อยู่กับใครคะ อยู่กับแฮกเกมเมอร์ โอ้โหเนื้อแกะ น่ากินฝุดๆอุ้ยดอกไม้หิน แต่หนูยังไม่เก็บนะ ดอกไม้สีฟ้ามั้ง อ้าย
ไม่มีคนแก่กี่อัน
อันเดียว ขนแกะแพ้โคตรเหมือนเลยเนี่ยบล็อกไอรอนอะ อุ้ยสีเทา ครบแล้ว
แย่งไง
ฮิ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  เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง เอาแพ้เป็นในเนี่ยอย่าเพิ่งนะถ้าเขา ปรับให้เป็นแนวข้างในคอม
เปลี่ยนไม่ได้ต้องออกแล้วเปลี่ยน
ไม่ต้อง
ร้อน
อ่ะเปิดตรงนี้ด้วยปะ เฮ้ยครูบอกแพทหน่อยเดี๋ยวแพทไม่รู้ แป๊บนึงแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับติดตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งสิ
เรียบร้อยแล้วไม่ต้องปิดอ๋อ
อันนี้มันอะไรนี่จะไม่ให้แพรมีแขนแล้วไง
มา ไม้ตัดไม้ตัดมา
ดูดิ เอาพี่ภูไปอยู่ไหนแล้ว
นี่ไงไอ้งู
เอาตกตกตก ตกตกตกไหนอะ หาไม่เจอโอ้โหตาบอดหินอยู่ไหนอะ ดูยากค่ะดิ เฮ้ยได้แล้วเมล็ด เฮ้ยทำไมแพรได้เมล็ดทุกอันเลยอะแพรตีอันไหนได้หมดเลย
ไม่ได้หมดเลย ถ้าหมดเลยงั้นแพรก็ต้องได้64อัน
ล้อเล่น บางอันก็ได้บางอันก็ไม่ได้ โอ้ได้ไก่มาตั้ง3ตัว พี่ภูไปได้ไก่มาตั้ง3ตัว
เออตัดไม้อยู่
เฮ้ยรู้สึกโอ้โหพี่ภูไปไกลอะ อะไรอะไรอะไร เหมือนของจริงเลยของแพร พี่ภูครับตัวค้ำมาให้หน่อย
เรื่องดิ รีบเหรอ แพงไหมเนี่ย
ฮะ
หันหลังมา
แป๊บนึงดิ โอ้ แอปเปิ้ล64อันโอ้โห
รวยรวย
อะไรวะแค่ตัดไม้ได้แอปเปิ้ลตั้ง64อัน เฮ้ย
ดูดิ คนเสียวอ่ะ
นี่เนี่ยโอ้โหดอกมาแล้วก้านโอ้โหพี่ภู เราจะได้โอ้โห ถ้าอยากตัดต้นนี้มากเลยตัด ต้นที่มันใหญ่ๆ ทำประตูได้เข้าสวยอ่ะ ต้นนี้ละ ใช่พอละ ร้อย ค่าแพงเอ้ยอย่ามาแย่งดิ เฮ้ยน้องหมูน่ารักอ่ะเอ้ยน้องหมู อุ๊ย หนูไม่รู้นะ อุ้ย เฮ้ยทำไม
ตีกูก่อนนะพวกก็เกือบตาย
เนี่ย
ผู้รถไป
ก็ภูมาเดินตัดหน้าแพรจะฆ่าหมูเอาตีทีเดียวตายเลยอะ ซอมบี้ไปด้วย พี่ภูอย่าตีแพรนะตีทีเดียวแพรตายอะ เราจะไปสู้มัน อุ้ยเขาจะตายแล้วเราจะตายแล้ว
ตายแน่เลยพวกก็จะตายแล้ว
เขาจะตายแล้ว โอเคเหลือแค่นิดเดียว โอ้ยแค่นิดเดียวก็จะตายละ
มันไม่ต้องมีสปอน ใช่ไหมมันต้องมีสปอน ไม่งั้นซอมบี้ไม่เกิดตอนเช้า พามีเตียงยัง
พี่ภู ยังใครไม่ได้ครับ เฮ้ยแพรกลัวตีพี่ภูเนี่ย เฮ้ยยังไงพี่ภูแกะฆ่าดิ
มีแล้ว
อ้าวครบแล้วใช่ปะ
มีเตียงแล้วเนี่ย
ฆ่าไปดีกว่าเผื่อใครที่เข้ามาไหม
ไม่มีใครเข้ามา หรือเปล่า พูดที่ใครๆก็บอกสงบคง ปราชาเขาเท่าใคร หัวโตโตเท่าใครเท่าใคร
อ้าวพี่ภูหาย ไปโน่นแล้วเหรอ สร้างบ้านอยู่แถวไหนดี
เอา แหลก ตอนแรกกะว่าจะเล่นแบบไม่ฆ่าสัตว์ นี่อะไร
กูอยากโกงเถอะแพรรู้สึกว่า เฮ้ยเราข้ามไปอยู่ฝั่งนั้นไหมมีแต่ไม้ขาว
ก็โกงแค่นี้แหละ แต่ที่สร้างบ้านไม่ค่อยมีดิมันไม่ลง
เออน่ะไปตรงนั้นเถอะ
อยู่ตรงนี้แหละ
กวดโอ้ยกวด
ก็สวยซ้ายก็สวย
ดูดิ กวดแพร
ผู้เป็น
ขอให้ผู้ลงอันเดียวกับแพรใช่ไหม
โอ้ผู้ลงก่อนเลยอีก ไปฟังมันก็ไป
เราสร้างไอ้นี่พื้นบ้าน
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเอ๊ะเจอนี่เอ๊ะแพรเจอดินเหนียว
ตรงนี้แหละเอาตรงนี้ แพ้ตรงนี้แหละสร้างบ้านตั้งหลักปักฐานเลย
ดินเหนียว
เออ
โอ้โหจะตายแล้ว
ไม้ต้นไม้
เฮ้ยถ้าจะสร้างบ้านด้วยดินเหนียวดีไหม
ไม่รู้
เพราะดินเหนียวมันสวยมากเลย ดูดิแค่ทำดินเหนียวดู เป็นกลองเลยเนี่ย
ทำดินเหนียว
ขุดขุดเออเข้าใจปะ เฮ้ยสีสวยในน้ำอ่ะเวลาพออยู่ในน้ำ
ตอนแรกเราจะยังไม่สร้างบ้านแพ้ ไอ้ขุดหินมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไป
ฮะ
ขุดหินมาไปขุดหินแล้วผมตัดไม้มา
ต่างคนต่างทำงาน ขุดอะไรนะ
ขุดหิน เจอ
ทำไมต้องให้แพ่ขุดหินอ่ะ
มาสักหลายๆชุดเลย คนละชุด
โอเค เอา
แพ้ตัดมาชุดหนึ่ง
ไปหาเหมืองก่อน
ให้บูอีกชุดหนึ่ง
เหมืองอ่ะ
ต้องก็ได้ขุดลงไป
ตอนแรกยังเห็นหลุมอยู่เลยอ๋อเหรอเหมืองด้วย นี่ไงเจอแล้ว
หาถ่านด้วยนะ ว่าไปคราฟเตียงก่อนเถอะมันเหมือนจะมืดแล้ว
ยังขุดหินยังไม่ได้เยอะเลย
แพ้จะบุญแล้ว
ตกขาป่ะ แล้วภูอยู่ไหนอะ
ไปเร็ว
อยู่ไหนเอ้า แหลกแล้วนะ
ฝั่งนู้นน่ะ น้ำนู้นเกาะนู้นน่ะไปครับเตียงเร็วเร็ว กระบะเร็วกระบะ
เนี่ยบ้านเราอยู่เนี่ย
นู้นนู้นนู้นเราตั้ง หลักปักฐานไว้แล้ว
โอ้ดูกล่องโคตรอลังการ ดูสมบัติ
โต๊ะครับ โต๊ะครับ
ไอ้ผู้กาแฟจังเลย
เนี่ยเตียง ถึงพระราชาหัวโตเท่าไข่
ลืม
ลืมอะไร
ไม้
ดูดิ ผมไม่มาแล้ว
โอ้เราอยู่ก่อนนะเขาเรียกโอ้โห
ผมมีมาแล้วนอนแล้วกูนอนแล้วแอบบ้านอยู่นะ มองถึงแอปเปิ้ล โอ้เจ้า
เรามือปะโอ้โหเกิดมาอยู่ตรงวิภูเลย
โอ้นั่นไงผมพูดไม่ทัน ไม่ต้องหรอกบ้านเราอยู่แถวนี้แหละ คิปเปอร์ บอมเบ้
เขาชอบตะลุยอยู่แล้ว ไม่กลัวหรอกพี่ภู
กูไม่กลัวไง
พูดไม่ทันค่ะ
กูไม่กลัวไงกูก็เลยทำงานได้
ว่าสะดุดอะ กระตุก
สะดุดหลุมรัก
ต้องเรื่อง
มาดีแมงมุมแมงมุมไม่กลัว กลัวแมงกือ
นี่ไงแมงมุม
ไม่กลัว
อ้าวทีเดียวตายเลย
นี่ไงวะ
อ้าวไม่มีทางขึ้นอีก
นั่นไข่หรือ หมักฝรั่งวะเนี่ย หมอนน้องน้องนี่ไข่
ขาดแล้วนะ หายใจไม่ออกพี่ภู
เห็นได้แล้ว
<laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยแพ้ด้วยช่วยแพ้ด้วยช่วยแพ้ด้วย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  ไปเป็นคนหิน ไฮโฮไฮโฮ คนละเรื่องละ
พี่ภูอยู่ไหนอะ ไม่อยากไปอยู่ก่อนนั้นนะพี่ภู นู่นน่ะไม่ใช่ เพราะเราก็อยู่นี่นะ พี่ภูไหนอะ
รู้ได้ไงว่าอุตส่าห์ย่อง
เห็นชื่อไง
ใช่เหรอย่องแล้วมันเห็นชื่อ
เห็นแบบชื่อแบบเงาเงา ไม่ชัดหรอกแพรมองไปตรงหินเอ้ยนี่น้ำเอ้ยเห็นรูก็เลยลงไปดู ก็เลยเจอภู
เหรอ
ถ่านอีกแล้วอะ
ถ่าน
ใช่ถ่านปะเนี่ย ถ้าไม่ใช่ถ่านก็เหล็กอะ
ไม่ใช่เหล็กก็ เพชรอะ
เฮ้ยแต่มันไม่ได้เป็นเพราะมันได้เป็นก้อน
ก็เพชรอะเฮ้ยแล้วก็ ไอ้นั่นแหละ
ไหนภูเอาเตาเผามาดิ
ไม่ได้เอามา ตอนนี้ตัวพันมีหินกี่ก้อนเนี่ย
46
46
เฮ้ยอยากได้เตาเผาว่า จะได้เผาดูแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
กลับบ้านไป
ดูว่ามันคืออะไรกัน อันนั้นพี่แพรนึกว่าเป็นเหล็กอะแพรได้มา11แล้วอะ
เหรอ
ในน้ำมันมีอีกอะ ที่เขาทะเล ยิ่งใหญ่ยิ่งยาว
ไปแล้วไปกลับบ้านกลับบ้าน จะไปหาไปนะ เตียงไป
ก็แพรอยู่ที่ตัวแพร
ทุบทำไมเดี๋ยวไงแล้วก็นี่
เฮ้ยเสียงซอมบี้
ใช่ไหม
ตีทำไม
มือลั่น
ใช้มือเปล่า กินน้ำสดดีกว่า
หยี
ไม่อยากจะกินไอ้นี่อ่ะอยากกินแอปเปิ้ล
ปอบ อาผู้ทำเตาให้แล้ว
นี่มา
เตายังกับพระราชา
อย่าเพิ่ง นี่เอาดินเหนียวก่อน
แต่ผู้เผาไก่ก่อน ไก่น้อไก่หุยมันไป หุยเขี่ยหากิน
ขอดูทานหน่อยดิ
แป๊บนึงผู้เผาไก่ก่อนเนี่ยหิว
เผาเนื้อก่อนไหม
เอานะไปก่อน ปกป้องผู้ก่อน
ไม่มีใครมาหาเราได้หรอกเพราะเราเป็นเกาะ
ไปดู
ฮะ เออ
<laughs> เห็นไหม เอ้า มัวไอ้
แค่เอาไป
ไปแบ่งกันคนละนิด เพื่อชีวิตจะสดใส
เอาอันนี้ไปก่อนดิ
พ่อเนื้อซอมบี้อะปะ
ไม่เอา ยังไม่หิว
เอามากินเนื้อวัวสุกแล้วหายไปไหน
แค่เอาไปอยู่
เอาแล้ว
ให้
ผมมี3ชิ้นน่ะ
เอานี่นะแพร เฮ้ยเอานะคะไปทำไม
แต่ผมมี3ชิ้น
ไม่มีแล้วอ่ะ เอานั้นไปเหอะของแพร
แพ้มีกี่ชิ้น
แพรมี3
ตอนนี้เหลือกี่ชิ้น
เอ้ยที่จริงแพรมี4แต่แพรกินไปชิ้นหนึ่งดิบๆไง แล้วก็เหลือ4ชิ้นอีกอันหนึ่ง
จะลองเผาใคร
เอาเนื้อไก่ไหมเนี่ย
ไก่ก็กินไปแล้วจ้ะ
อ้าวแล้วนี่ไก่ไข่
เอามา เอาพวก
เอาไปอยู่ใกล้ๆค่ะ นี่
แล้วก็เดินออกดิ
แพรไม่อยู่
แพ้ก็โยนมาก็ได้
ก็โยนให้ไง โอเคได้ละ เราจะมาลองเผานี่กันดู ถ้าเป็นอะไร
เขาขยายพื้นที่มันเล็ก
อ่ะเอานี้ไปขวดอันนี้ด้วยเอ้ยเหล็กจริงด้วย
ไหน
นี่ไง ก้อนเหล็ก รวยแล้วโดนไปแล้ว
เธอขอเหล็กก้อนหนึ่งดิ
อ่ะนี่ก็อ้าวโยนให้พอดีแหละอ่ะ ถ้าไปขุดเหล็กดีกว่า
เอ้า
อ้าวถ้าไปเหรอ
มันเข้าตัว
เอาไปในนั่นอะเตาเผาอะมีเหล็ก10เหลืออีก10ก้อน
เอ้า มันเข้าตัวบูแล้วอ่ะ เอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวบูเก็บไว้ให้
น้ำมาไหนวะที่แพ
ดูดิ ได้ย้ายห้อง
นี่ไงคุณเหล็ก เนี่ยที่แพรอยู่ปะ
นกน้อยพลอยบินมาเดียวดาย
อุ้ยเจอเหล็กเยอะจังเลย
กล่องก็อลังการแล้วอะ ของก็
ดาบก็ นี่พี่ภูแพ้ได้เหล็กมาอีก4ก้อน
เก็บไข่ไว้นะ เก็บไข่ไว้ เราต้องทำฟาร์มปั๊ม เนื้อสุกอัตโนมัติ
ปั๊มอะไรอ๋อปั๊มวัว
ทำฟาร์มปั๊มเนื้อไก่อัตโนมัติ
โอเคเราไม่เหล็ก10ก้อน11 12โอ้13โอ้ย
กูจะไปหา
14ก้อนไหน
ไปฆ่าวัวเรือ ฆ่าวัวผู้มีความสุข ปั๊บ ปั๊บ ได้มา3ชิ้นแล้วปั๊บ
พี่ภูเท่าไหร่พี่ภูเท่าไหร่64 63อันหินอ่ะ
โอเคได้มา5ชิ้น
จะอันนี้ละ ผ่านจากหิน
เก็บไว้สักห่าน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำกรรไกรกับ ถัง
โอเคได้มา14อัน ทำเบ็ดตกปลาได้แล้วนะพี่ภู
โอเค
ถ้ามาเสียซอมบี้มันไม่ นี่ผ่านถึงดูผ่าน
ได้หมดถ้าสดชื่นแต่ระวังเรื่องนะปืนแม่
เอาของมาอีกอันนึง
กลับบ้านแล้วไปแพนนอน
นอนละ
มืดแล้ว
ยัง
มืดแล้ว
ระวังตกเตียงนะ ส่วนอันนี้ก็
เอาเราเผามาไม่สองอัน
โอ้นอนเถอะอย่างนี้ อ้าวยังนอนไม่ได้บอกแล้วมันแค่ตะวันตกดิน แต่ไม่เป็นไรหรอกเข้ามา
ใครเผาถ่านเนี่ย
แพ้
เดี๋ยวเผาเนื้อ
เผาเนื้อนี่ตรงเนี้ย โอเคได้แล้ว
ทำไมเนื้อแกะพูดไม่ได้หรอวะ
โอ้ยไปนอนได้แล้วโอ๊ย ทำไม่ตีกูหรอเอ้านอนผิดเตียงว่ะคะ
เตียงภู
เตียงแพร
ยังไง
เตียงแพรอยู่ตรงกล่อง ไม่เป็นไรแพรไม่หลอกแพรไม่ลุกขึ้นมาหรอกไม่เหมือนที่ภูหรอกแพรบอกพี่ภูตัวน้อยภูก็ลุกขึ้นมาโอ้
ผ่านเรียบร้อยแล้ว
เอาทานไปแล้วกัน อ้าวอุตส่าห์เอาทานไปให้
เอาแล้ว
ห้อง
ไม้บัว ไม้บัว
นี่
32อันน่ะ
มันมี64เฉย เอาไปเถอะ เอาไป เอาพี่บัวไม่ได้ หลบกระเพรา อย่าตีกันนะ
อ่านเรียบร้อยแล้วเอาไว้ในกล่อง
เสียงซอมบี้โคตรน่ากลัวเลย เอาไปขยายพื้นที่ก่อน แป๊บนึงนะ เฮ้ยเข้าผิด
แม่ดิน
ฮะ
ดินอะ
แป๊บนึง
เข้าละ
โอเคขอบคุณค่ะ โอเค ทำไม
ซอมบี้ เมื่อกี้เนื้ออะไรอะแพร เนื้อ
มาแกะ
ใช่หรอ นี่แกะไม่ใช่หรอ
เออ
นี่เนื้ออะไรกันอะ
นั่นมันเนื้อวัว เนื้อเอ้ยไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อหมู
เฮ้ยเนื้อหมูไม่ใช่อย่างนี้ ไม่เชื่อได้หรอกเลย โอเคเดี๋ยวกูทำให้ดู
เฮ้ยนั่นแหละไป
นี่เดี๋ยว
พื้นมันเท่ากันเลย
ดูข้าวหมูให้ดู
น่ะ ไอ้นั่นมันจะบอกนะแกะนี่หว่า แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ไม่ได้ เรียนรู้มาเยอะ
หมูเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ทำไมเนื้อหมูเหมือนเนื้อแกะแท้
ไปดูเนื้อหมูอันนี้ดิ บอกแล้วนี่เนื้อกระต่าย
ไหน อ้าว เฮ้ย
โอ้ยนี่เนื้อหมูละ
พี่ภูนี่คือการอาบน้ำโอ้โหห้องอาบน้ำ
ใช่ออนเซ็น
โคตรหรูอ่ะ แพรจะไม่ปิด หรือเปล่า อย่าเอาความเหงามาลงฉัน เริ่มกว้างขึ้นปะ
ลืมว่ะ
โอ๊ยตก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  ตกอีกแล้ว นี่มันคืออ่าง แค่อันนี้คืออ่าง
แพร
อาบน้ำ
นี่คือเรือแพนะ จะออกเป็นสีทองทอง เรือผู้จะออกเป็นสีออกดำออกเป็นไม้
แล้วทำไมของไม่พูดเท่จังเลย
ของแพรสีทอง
โอ้โหของแพ้เขารู้อ่ะ
แพรใช้อะไรก็แบบตามพี่บัว
เออ อะไรไม่ใช่พระราชา
กูพอราชาผู้ฆ่าหมีอยู่ อุ้ยเอาเลยว่าตีไม่ได้
โอ้ยโอ้ยหลักหลักโอ้ยตาย
ตาย แพ้เอาอาวุธมาดิ
เอาอะไร
ยืมอาวุธหน่อย
โอเคแล้วนะแล้วนะ
เอาไม้มาก็ได้ได้สติ๊กมาก็ได้เร็ว
เอาดาบไปดาบมันโหด นู่นนะข้างหลังอะ
เดี๋ยว
โยนสักไกลเลย
เจ้าหมีแบ้ ข้าเจไอ้แบ้ ตายจะแบกิว โอเคเมื่อกี้แกหาเรื่องฉันโอ้โหตบปลา โอเคผู้ถือดาบตัวเองอยู่ ในตอนนี้นะ
โอ้เตียงโคตรเท่
เตียงพระราชา
ไม่ใช่ใครทำอ่ะโคตรเท่ แล้วก็ปิดไปนะคะ เพิ่งเอาดินมา
รำคาญเสียงผมบี้
เออ
เอาไปเอาดาบมาคืน
ขอบคุณค่ะ
ดูดิมันดบเนื้อปลา
ไหนไหนหันไม่เห็นไม่ถูก ไหนอะ เออน้ำปลา แต่แพรขอขยายก่อน พื้นที่ไม่เพียงพอ
สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ